ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านตอนใหม่ๆก่อนใครก็ไปที่เพจเขาได้นะครับ เด็กคนนั้นเป็นหลานของผู้จัดการจงนั่นเหรอ ไม่ใช่แค่ทำท่าทีไม่ดีใส่เขา แต่เรายังเสียโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเขาด้วย อาจารย์คง เราควรทำยังไงต่อไปดี อาจารย์ เราต้องหาทางออกสำหรับการพ่ายแพ้ครั้งนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันกำลังคิดอยู่ คุณหลู ผมขอคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวได้ไหมครับ คุณทรยศ เฮ้คุณหลง เชิญทางนี้ครับ หมอนั่นทรยศเราได้ยังไง คนอื่นจะมองเรายังไง ตอนนี้ใครก็เต็มใจที่จะย้ายไปฝั่งหมอนั่น ใครๆก็อยากร่วมงานกับหมอนั่นงั้นเหรอ คุยเรื่องอะไรกันเหรอครับ หลานอาจจะรู้ของบางอย่างมันมีผลประโยชน์ร่วมกันตามมา ความสัมพันธ์พวกนี้มันทำให้งานหลายๆอย่างง่ายขึ้น ต้องขอบคุณการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่ทำให้ฉันมีโอกาสได้ผ่านมาที่หานหูและเชียงหญิงฉู อยากต่อไหมล่ะ เออ คิดจะไปงั้นเหรอ คนอื่นไปได้ แต่นายสองคนอย่าแม้แต่จะคิดหนี ลูโฟ คิดว่าฉันกลัวแกงั้นเหรอ แกจะดูถูกพวกเรามากไปแล้วนะ แต่เงิน 1,000 ล้านมันก็มากเกินไป พูดกันตรงๆ คือพวกนายโม้ว่าจะจ่ายเงิน 1,000 ล้านให้หลานฉันถ้าแพ้ พวกนายไม่มีเงินจริงๆ พวกนายน่าจะรู้ว่าเครือข่ายของฉันมีมากแค่ไหน คิดจะตกปลาแบบไม่เสียเหยื่องั้นสิ แพ้ก็คือแพ้ จ่ายมา ฉันจะพนันต่อ เดิมพันอีกรอบ นายมีจ่ายเหรอ ครั้งนี้ฉันไม่กล้ารับเช็คหรอกนะ เพราะนายจะยกเลิกมันตอนไหนก็ได้ ฉันจะแลกมันเป็นเงินก้อนเท่านั้น ฮะ หินก้อนนี้ หมอนั่นกำลังทำอะไร หมอนี่มีท่าทีแบบนี้ หรือหมายความว่า พ่อครับ ผมได้หินที่พ่ออยากได้มาแล้ว ฮะ เก่งมากลูกพ่อ นายพยายามทำอะไรนะ ทำแบบนี้ทำไม ก็ฉันชอบหินก้อนนี้ และจะซื้อมัน อย่ามายุ่งโมโหฉัน มันไม่ดีแน่ ถ้านายทำให้ฉันโกรธ ทำไมล่ะ ฉันก็มาที่นี่เพื่อซื้อหิน เหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ หรือฉันต้องรอให้นายอนุญาตก่อน ถึงจะซื้อหินของที่นี่ได้ หินที่นี่มีไว้ขายทุกคน และนายไม่ได้พิเศษไปกว่าคนอื่น นั่นเป็นเหตุผลที่เราจะซื้อมัน น่ารังเกียจ ทั้งพ่อทั้งลูก ฉันผิดหวังในตัวพวกนายมาก ต้องขอบคุณพระเจ้า ที่ทำให้พวกนายระหกระแหงไปจากบริษัทหลิน ไอ้อัปยศ ผู้จัดการจง เมื่อกี้คุณบอกว่าจะไม่ให้คนนอกแทรกแซงการพนันนี้ อะ ใครบอกพวกเขาไม่ใช่คนนอกซะหน่อย เด็กน้อย นายมีปัญหาอะไรกับหมอนั่นหรือเปล่า พ่อของฉันเคยมีความแค้นกับหมอนั่น <laughs> อยากมาร่วมมือกับพวกเราสั่งสอนหมอนั่นไหมล่ะ สิ่งที่นายต้องทำคือใช้หินก้อนนี้พนันกับเด็กนั่น ถ้านายแพ้นายจะไม่เสียอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าชนะฉันจะให้นาย20 ล้านหยวน รวมถึงหินที่ตัดออกมาแล้วด้วย <laughs> งั้นผมจะร่วมมือกับคุณ คุณเจ้าจะอยู่ทีมเดียวกันกับเรา ด้วยการพนันรอบนี้เราเลือกหินของคุณเจ้าลงเดิมพันได้ใช่ไหมครับ ได้ครับ จริงๆแล้วหินนั่นเป็นหินที่เด็กหัวแดงเลือกไว้ก่อนแล้วนี่นา ไร้ยางอายทั้งพ่อทั้งลูก แต่ใครที่ซื้อมันก่อนก็จะเป็นเจ้าของมันนะ แต่คนแบบนี้ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับมันด้วยหรอก จะเกิดอะไรขึ้นนะ คุณจงแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย ผมไม่มีคนช่วยสักคน แต่ไอ้สองพ่อลูกไร้ยางอายนั่น ยังเอาคนอื่นมาแทรกแซงด้วย หินนั่นจะใช้ไม่ได้ คุณหลู คุณมีปัญหากับการตัดสินใจของคณะกรรมการงั้นเหรอ ถ้านั่นเป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูด เอาล่ะ มีใครจะซื้ออีกไหมครับ ถ้ามีก็รีบหน่อยนะ ถ้าอย่างนั้นผมขอเลือกก่อนนะครับ <laughs> แกจ้องอะไรนะไอ้งั่ง นี่เป็นหินของพวกเราเว้ย แกได้แค่มองเท่านั้นแหละ หินก้อนนี้ ทำไมหินก้อนนั้นหน้าตาเหมือนหยกคุณภาพสูงจังเลย ถ้าไม่ใช่ครอบครัวเจ้า ซื้อมันมา ฉันจะซื้อมันแทนแล้วนะ ทำไงดี ฉันอยากได้หินก้อนนั้น สาธุเหลือก้อนอื่นเถอะ เขาหยิบมันแล้ว หินนำโชคของฉัน ฉันเอาก้อนนี้ละ เฮ้ย พวกนายทำอะไรนะไอ้พวกชั่ว แกแย่งหินของร้านฉันอีกแล้วนะ ไอ้หมาแก ฉันเคยเคารพแกในฐานะนักธรณีวิทยาคนหนึ่ง แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว พวกหาผลประโยชน์จากความสามารถของคนอื่นขยะสิ้นดี หน้าด้าน ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าคนพวกนั้นรังแกเด็กหัวแดงก่อน อาจารย์ ผู้จัดการจง ตอนนี้ถึงเวลาพิสูจน์ความยุติธรรมใหม่แล้วนะ เราเหนื่อยที่จะเลือกหินให้ฝั่งตรงข้ามแย่งไปแล้วนะ อาจารย์คง ผมต้องขอโทษด้วยที่เข้ามาแทรกแซงนะ คุณหยางถามไปแล้วก่อนหน้านี้ว่า มีใครจะเลือกหินอีกไหม ตอนนั้นทำไมคุณไม่พูดออกมาล่ะ ก็ผมไม่คิดว่าเขาจะเลือกหินก้อนที่ผมเล็งไว้นี่ ฮึไอ้แก่ไร้ยางอาย หมอนั่นตั้งใจทำแบบนั้น ยังมีหน้ามาซื้อหินอีกเหรอ ทำตัวเป็นเด็กไปได้งอแงเป็นบ้าเลย อาจารย์ เราควรทำยังไงกันดี พวกแกหุบปากไปซะ ถ้าพวกแกยังอยากชนะ ก็พูดให้มันน้อยๆหน่อย ฮะ ผู้จัดการจง สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ พวกเราไม่อยากเข้าร่วมมันอีกแล้ว จะหนีงั้นเหรอ ถ้าคุณไม่เดิมพันต่อ คุณต้องจ่ายค่าชดเชยมา200 ล้านหยวน ตอนนี้ปัญหาคืออะไร ในรอบสอง ฉันเข้าใจว่าเราจะตัดหินทั้งสามก้อน เพื่อเดิมพันซะอีก ทำไมพวกแกเปลี่ยนกฎกติกาแบบนี้ หยางหนิงกลับกันเถอะ ลุงไม่อยากเสวนากับไอ้พวกนี้แล้ว เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ นายจะไม่ฟังรายละเอียดสักหน่อยเหรอ ถ้าเราแพ้ เราจะจ่ายให้สองเท่าเลย สองเท่า พวกเขาจะจ่าย400 ล้านเลยงั้นเหรอ มันมากเกินไปแล้ว ถ้าเราชนะฉันจะให้นาย30 ล้าน คุณหลูตัดสินใจว่ายังไงครับ ผม ผู้จัดการจง คนพวกนี้แทรกแซงเรื่องของเราครั้งแล้วครั้งเล่า พยายามทำลายทุกอย่าง พวกคุณควรตำหนิเขาซะหน่อย หรือเขาเป็นผู้คุมเกม หรือเราควรจะเพิ่มเดิมพัน และทำให้มันถูกกฎหมายสักที ผมอยากจะสั่งสอนคนพวกนี้ คนสองกลุ่มนี้ต้องเซ็นยินยอม ถ้าเขาไม่ทำตามกฎกติกา เราจะให้กฎหมายจัดการ แต่ขณะเดียวกันเดิมพันก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วย นี่คือคำขาดจากผม แกพูดแบบนี้หมายถึงอะไร กลัวเราจะหนีงั้นเหรอ ก็ที่ผ่านมานายแพ้ แล้วเปลี่ยนกติกา ทำไมฉันจะเพิ่มเงื่อนไขบ้างไม่ได้ ถ้าคิดจะยกเลิกก็จ่ายมา1,000 ล้าน แก ฉันไม่เซ็นสัญญางี่เง่านั่นแน่ๆ คุณจง ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะมีเงินจ่ายเราหรอก ถึงแม้เราจะชนะ เราขอใช้ทรัพย์สินของเราเป็นประกัน ถ้าพวกเขาแพ้อย่างไม่สมศักดิ์ศรี ผมรับประกันได้ว่าคนพวกนี้ไม่กล้าเดินออกหอนี้แน่ และพวกเขาต้องเซ็นสัญญา ฮึ ทีนี้พอใจหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็ไปเลือกหินได้เลย ส่วนฉันเลือกแล้ว ตานาย ผมเลือกสามก้อนนี้ ถ้าแพ้ครั้งนี้นายต้องเสียค่าปรับสองเท่า กับเงินอีก30 ล้าน แค่คิดก็มีความสุขแล้ว ฮึ นายคิดว่าฉันจะแพ้งั้นเหรอ อะ เพราะหินนี้สินะ ยินดีด้วยนะ สมมุติว่าหลังจบเกมนี้นายอาจจะรวยเลยก็ได้ ของมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะถ้าเราชนะเราจะได้30 ล้านและรูปีเงียบ แย่แล้ว หินนี้มันไม่นะ อย่าเพิ่งปิดมีต่อ นายก็เหมือนกันอาจารย์คง 7.8 ล้านสำหรับหินก้อนนั้น หยุดพูดจาไร้สาระรีบดำเนินการต่อเถอะ หมอนั่นตั้งใจพูดแบบนั้น หรือแค่แสดงนะ หินหยูเจียก้อนนี้ได้มาจากหลุมฝังศพ มันเกิดจากกระดูกของสัตว์ตั้งแต่อดีตกาล ผ่านไปหลายปีมันตกตะกอนกลายเป็นหินก้อนนี้ จากหลุมฝังศพ เขาหมายถึงมันคือฟอสซิลใช่ไหม 7 ล้านหยวนเพื่อซื้อฟอสซิลก้อนหนึ่งงั้นเหรอ นี่แกตั้งใจจะพูดอะไรนะ หยุดพูดเหลวไหลสักที พ่อหมอนั่นมันเกทับพวกเราใช่ไหม บอกผมมาสิ หมอนั่นแค่เกทับเรา หยุดพูดให้ร้ายพวกเราสักที ฉันเตือนแล้วนะ ไม่อย่างนั้น พวกคุณพยายามจะทำอะไร ผู้จัดการจง ผมไม่เห็นด้วย เขาขี้โกงนะครับ เกมนี้ไม่ยุติธรรมกับเราเลย ยุติธรรม พวกคุณวุ่นวายกับเกมของเราตั้งแต่เริ่มจนมาถึงตอนนี้ ตอนเลือกหิน คุณก็เลือกหินที่ฝ่ายตรงข้ามเล็งเอาไว้ จะกติกาของเกมนี้ก็ดี จนเกมนี้มัน ขอโทษด้วยครับผู้จัดการจง มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เราจะดำเนินการเดิมพันนี้ต่อไป หยุดแก้ปัญหาด้วยความคิดแวบแรกได้แล้ว นายเป็นบ้าหรือไง ถ้านายคิดสักหน่อย มันจะไม่เลวร้ายถึงขนาดนี้หรอก ไม่ใช่แค่เสีย400 ล้านนะ แต่เราอาจจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้หมอนั่นเป็นพันล้านด้วย เรายังไม่ได้แพ้สักหน่อย อย่าไปฟังที่เด็กนั่นพูดไร้สาระเลย หินนั่นยังไม่ถูกตัด แต่แค่คำไม่กี่คำของเด็กคนหนึ่ง ก็ทำให้ผู้คนตื่นตระหนกได้ขนาดนี้ จิตวิทยาแบบนี้ใช้ได้ไม่เลวเลยในวงการพนันแบบนี้ ตัดเลย คุณตัดก้อนอื่นไปเลย ผมจะตัดของผมเอง ฉันไม่เคยสังเกตเลยว่า หินของฉันจะเป็นฟอสซิลจริงๆงั้นเหรอ <laughs> บ้าบอ ฉันเห็นแต่สิ่งดีๆที่อยู่ในหินก้อนนี้ แต่เด็กคนนั้นพูดถูก อุณหภูมิของหิน บอกได้ว่าด้านในมีอะไร ก้อนหินนี้น่าจะเป็นมรกต เราโดนหมอนี่หลอกงั้นเหรอ ตอนนี้เราควร แก ไอ้เลว รูปแบบดิจิตอลโพะที ว้าวโคตรเจ๋ง ทำดีนี่ หล่อมาก สาวๆ พวกนั้น ฉันเคยเจอตอนไปดินเนอร์กับอี้หญิงนี่ นั่นคือพ่อของพวกเธองั้นเหรอ อาจจะใช่ก็ได้ พวกเขาดูอายุ40กว่าแล้วทั้งนั้น พวกเขามาทำอะไรที่นี่ พ่อผู้ชายคนนี้ไงคะที่หนูเล่าให้ฟัง ตอนที่ไปทานข้าวกับเจิ้นอู่คาง ดูจากรอยยิ้มบนหน้าของเขาแล้ว เขาไม่ได้คิดร้ายกับหนูเลยนะ หนูควรจะใช้โอกาสนี้ขอโทษและชวนเขาไปทานอาหารสักมื้อ หลังจากจบงานนี้ สองพ่อลูกนั่นต้องได้รับการลงโทษ ผู้จัดการจงทำอะไรกันอยู่งั้นเหรอ ดูเคร่งเครียดเชียว คุณชางไม่คิดว่าจะเจอคุณที่นี่นะครับ คุณเฉิน คุณเกา เฉิงหัวเทียนกับเกาจงปิน สาวสวยสองคนนั้นคือลูกสาวของพวกเขางั้นเหรอ พวกเขามาทำอะไรกันที่นี่ มีอะไรจะบอกตัวเองหน่อยไหม ใช่พวกคุณหรือเปล่าที่พูดจาใส่ร้ายคนอื่นกลางที่สาธารณะน่ะ เฮ้ พวกเราไม่รู้เรื่องนะ มีแต่หมอนั่นแหละที่ทำ เป็นความเข้าใจผิดของหมอนั่นกับลูกชาย เราไม่เกี่ยว โปรดให้อภัยกับเราด้วยผู้จัดการจง โปรดเมตตาเราด้วย ยกโทษให้ผมกับลูกชายด้วยครับ เราจะตอบแทนให้ครับ ตอบแทนเหรอ คนที่พยายามแหกกฎและวุ่นวายเกมของคนอื่น เป็นได้แค่พวกขี้แพ้เท่านั้นแหละ แบบนี้คุณสมควรจ่ายค่าปรับ 1,000 ล้าน เฮ้ย ทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ฮะ เฮ้ย ไม่นะ หินของฉัน ไม่ มันคืออะไรน่ะ ปอก ฟอสซิลนะจ๊ะ ฟอสซิล ดูนั่นสิ เป็นฟอสซิลของปลาจริงๆด้วย เหลือเชื่อเด็กนั่นรู้ได้ยังไง เขาเป็นพระเจ้าแน่ๆนายรู้มาตลอดเลยเหรอ ใช่ แล้วนายมองหินนั้นทำไม นายตั้งใจงั้นเหรอ ผมไม่มีอะไรจะอธิบายเรื่องนั้น แต่คุณแพ้แล้ว นี่คือคำตอบของผม ความจริงฉันก็แค่อยากให้บทเรียนกับเจ้าปู่คาง แต่ตามระบบแล้ว หินนี่มีมูลค่า 4.6 ล้านเชียวนะ ฉันอยากได้มันจริงๆ เอายังไงต่อ เรายังจำเป็นต้องตัดหินที่หลานเลือกอยู่ไหม ไม่ต้องแล้ว ฉันจะโอนทรัพย์สินของฉันให้นาย และจะเคลียร์เงินบางส่วนให้ ขอเวลาสักหน่อยเถอะ <laughs> พวกเราแพ้แล้ว หมอนั่นชนะ หลูโฟ ชนะ ดูตัวเองสักก่อนเถอะ มันก็แค่เกม คิดว่าฉันอยากได้เงิน 400 ล้านจากพวกนายจริงๆงั้นเหรอ อะไรนะ ตอนแรกฉันไม่คิดว่าพวกนายจะเดิมพันถึง 400 ล้านหยวน แกทำแบบนี้ทำไม ลุกขึ้นเถอะ ฉันกับนายเป็นไม้เบื่อไม้เมาเกือบจะ10 ปีแล้ว ตอนแรกฉันทำเพียงเพราะว่าฉันเชื่อในสปิริตการแข่งขัน เราทะเลาะกันมาตั้งนานแล้ว ฉันเองก็เริ่มเหนื่อย นายไม่เหนื่อยบ้างหรือไง สำหรับฉันมันไม่สำคัญเลย ที่เราไม่ลงรอยกัน ตอนนี้ฉันแค่อยากจะขอโทษสำหรับความโง่เง่าของฉัน ฉันชื่นชมนายเสมอ รวมถึงธุรกิจจิวเวลรี่ด้วย ฉันคิดว่าเราน่าจะไกล่เกลี่ยกันได้นะ ว้าว คุณหลูมีจิตใจที่กว้างขวางจริงๆ เขาจิตใจดีมาก ยอมเป็นมิตรกับอดีตศัตรูเข้มแข็งมากจริงๆ อาจารย์คงขายหินนี้ผมเถอะ รับหินนี่ไปเถอะ 2.6 ล้านครับ เออนี่เช็คครับ อย่างน้อยหินนี่ก็มีค่าสำหรับใครบางคนละนะ ถึงแม้ฉันจะซื้อมันมาในราคา7 ล้านก็เถอะ ลุงหลูครับ ผมเพิ่งได้ของที่น่าสนใจมา ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ บาย เฮ้ย 4:30 น.ก่อนร้านค้าฉายาจะอัปเดตใหม่ ภารกิจฉายามิตรภาพที่ยาวนานและละเอียด ภารกิจเป็นที่ชื่นชอบของคน100 คน ความคืบหน้าล่าสุด100/100 เสร็จสิ้น ของรางวัล500 แต้ม บวก5 PT 14 PT แล้ว อีกแค่นิดเดียว ฉันก็จะแลกไข่กาชาได้แล้ว